เป็นธรรมดาครับที่ทุกๆคนอยากมีฮีโร่ เพราะทุกๆคนต้องการการปกป้อง โดยเฉพาะผู้ชายขี้กลัวอย่างผม ตอนเด็กๆฮีโร่ของผมคือพ่อ พ่อของผมเป็นถึงอดีตแชมป์มวยลุมพินี
สวัสดีครับพ่อ
เอ้าเออมามาลูกชายมามาอาหารเช้าพร้อมแล้วเว้ยมา
โหพ่ออาหารน่ากินจังอะ
อ้าวเฮ้ย แล้ววันอื่นมันไม่น่ากินหรือไงวะไอ้นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ก็น่ากินทุกวันอ่ะพ่อ พ่อผมเก่งอยู่แล้ว
เออ อ่ามันต้องอย่างนั้นสิลูกพ่อ
ครับจักรยานหน่อยครับลุง
เออเออเออเข้ารู้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อดูรถลูกค้าก่อนนะอ่าจอดนี่นี่เป็นไรเป็นไรเป็นไร
ล้อหลังมันแบนเนี่ยครับลุงเบรกก็ไม่ดี
อ้าวเออเบรกด้วยเหรอ
เนี่ยลุงเนี่ยมันตีหมดเนี่ย
ถึงแม้ทุกวันนี้จะเป็นแค่ช่างซ่อมจักรยานที่ดูไม่น่าจะสู้อะไรกับใครได้ แต่พ่อก็เป็นฮีโร่ในใจผมเสมอ และผมก็มีฮีโร่อยู่อีกคนนึง
ฮ่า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 ไอออนไอกระจอก
จะเรียกว่าฮีโร่ได้หรือเปล่านะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เพราะอะไรน่ะเหรอครับ
หยุดนะไอติอ้วน
ใช่ครับ เพราะเธอเป็นผู้หญิงอะสิ
อาเต่า ไม่เป็นไรแล้วนะเรามาช่วยแล้วนะ ขอบคุณที่มาช่วยเรา เต่า เต่า ไปเรียน
เอ้าแป๊บนึงไปละไปละ พ่อครับ ไปโรงเรียนแล้วนะครับพ่อ
เออเออเออโชคดีโชคดีลูกโชคดี
ไอเต่าเหม็น
ไม่เหม็น
ไป
อาบน้ำเมื่อเช้าแล้ว
เดินก็ช้าเรียนก็เหนื่อย
จะฆ่ากูให้ตายเลยใช่ไหมเนี่ยฮะมึงก็รู้ฟันยางรุ่นกูมันไม่มีใส่โอ้โหต่อยแล้วกูเจ็บไม่ทันเลยกูเสียโฉมไปทำไงเนี่ย
ไอ้นี่ชื่อซันนี่ครับ ซันนี่เป็นเพื่อนของผม จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ชอบความรุนแรงอะไรหรอก
เฮ้ยปาเขาทำไม
มันชอบวาดรูปครับ แล้วก็ทำได้ดีซะด้วย แต่นอกจากเรื่องวาดรูปแล้ว เรื่องจีบสาวมันก็ไม่เป็นสองรองใครเลยครับ
โอ้ย
เฮ้ย
ใครหักเออ
ไม่ได้ตั้งใจกูต่อยธรรมดา
โอ้โหนี่ธรรมดาเอาจริงกูไม่ตายเลยเนี่ย โอ้ยไปไปกินข้าวดีกว่าหิวแล้ว
เออไปไป
เดี๋ยวก่อนไอ้เต่า
ครับ
เดือนหน้าเนี่ยจะมีการแข่งขันชกมวยระดับโรงเรียนน่ะ สนใจชกจริงจังหรือเปล่า
ผมเหรออาจารย์
ก็ใช่นะสิ สังเกตมาหลายครั้งแล้วอ่ะ มีแวว
ไอ้นี่มันไม่ชกหรอกครับจานมันปอดแหกกระตาย
รู้ได้ไงอะ
โอ้โหหรือไม่จริงถ้ารู้จักแกมาเนี่ยแต่คนรักแร้ไม่ขึ้นโอ้โห
ว่าไงนายเตา
ผมไม่กล้าหรอกอาจารย์
น่าเสียดายนะอ่ะแต่ก็ไม่เป็นไร ไว้เปลี่ยนใจเนี่ย ค่อยมาบอกแล้วกัน
ครับ
ขอตัวครับอาจารย์ ครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
แต่ข้าวดีกว่า เลี้ยงกูด้วยเลย
เฮ้ยไอ้หน้าจืดเอ็งมานั่งเนี้ยเอ็งรู้ไหมว่าเป็นที่ของใคร
อ้าวมึงไม่รู้กูจะรู้ได้ไงอ่ะมีชื่อเขียนไว้ปะ
หรือว่าเอ็งอยากเจ็บตัวเดี๋ยวเอ็งได้เจ็บตัวแน่เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้พี่ข้ามา เดี๋ยวก่อน
อ้าวอยู่ไหนวะ แล้วลือรู้หรือยังอะว่าโต๊ะใคร
และนี่ก็คือแก๊งเสือดาวไร้จุด โดยมีเถื่อนเป็นหัวหน้าแก๊งถึงจะตัวเล็กๆแต่เรื่องชั่วๆก็ไม่เคยเป็นสองรองใครและนี่โหดเป็นนักเลงที่ชอบรังแกคนไม่มีทางสู้โดยเฉพาะคนตัวเล็กกว่ายกเว้นไอ้เถื่อนและสุดท้ายไอ้ดิบ นักเลงบ้าพลังใช้กำลังในการตัดสินทุกอย่างแม้กระทั่งสัตว์ต้นไม้มันก็ไม่เว้น
เอางง
เออไปนั่งที่อื่นก็ได้
เฮ้ยไปได้ยังไงแล้วที่อื่นน่ะเฮ้ยไปง่ายอย่างงี้ไม่ใช่โต๊ะเราดิวะ เฮ้ย
รู้หรือยัง
ว่าเป็นที่ของใครเนี่ย
หยุด นี่พวกแก แก
เฮ้ย เฮ้ย กล้าดีไงทำงี้วะ
กล้าไม่กล้าไม่รู้แต่ทำไปแล้วเว้ย
อ้าวพวกนี้เอาทีมได้เรื่องให้พวกเรา
หยุดเดี๋ยวนี้ มีเรื่องอะไรกัน
ก็จานดูดิเนี่ยศาสตร์เนี่ย
ก็พวกนี้สิคะจานเข้ามาหาเรื่องเต่าและเนี่ยก็ปัดจานข้าวเต่าของหมดเลย
โอ้จานแต่
พวกเธอไม่ต้องพูด สร้างแต่เรื่องหาปัญหาให้ตลอดเลยเดี๋ยวตามไปพบครูที่ห้องปกครองเดี๋ยวนี้ ยังเอกตามมาเลย
ฝากไว้ก่อนเนี่ย
เฮ้ย เต้า
เฮ้ยอะไรของแกวะ
นี่ เธอมีอะไรหรือเปล่า
อ๋อผมมองกระดานไม่เห็นครับอาจารย์ อ๋อเห็นเห็นแล้วครับ เกือบซวยไหมล่ะ
กูแค่สงสัยอะ ว่าทำไมมึงต้องให้นิชาปกป้องตลอดเลยวะ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับมึงวะ
ก็มึงเป็นผู้ชายอะผู้ชายต้องปกป้องผู้หญิงดิวะ เฮ้หรือว่า มึงชอบนิชา
อืมไม่ใช่ก็สนิทกันแต่เด็กแล้วแบบบ้านใกล้กันก็เออช่วยกันอะไรอย่างงี้
อันแน่ตอบแบบนี้นี่กูว่ามึงชอบนิชาชัวร์
เฮ้ยไม่ได้คิดงั้นจริง
โอ้
แต่ฉันคิด ฉันคิดว่านะเวรทำความสะอาดวันนี้ฉันจะให้เธออยู่ทำคนเดียว เข้าใจไหม หลายหน
ไม่ขยันจังไหมหน้าจืด
ทำอะไรพวกมึงวะ
เดี๋ยวก็รู้ทำอะไรไอ้นี่พดล็อก เออดี <laughs> ล็อกแน่นมากเฮ้ยล็อกมัน
เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่ายุ่งดิวะ เฮ้ยไป
เก่งนักใช่ไหมฮะไอ้เต้า
ไป
เก่งนักใช่ไหมฮะ
หยุดนะไอ้พวกบ้า
อ้าวไงยายนิชา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอาล็อกมันดิ ล็อกมัน
ไป
เก่งนักใช่ไหมเนี่ยนิชาฮะ
ไป
ดีมากวันนี้อะไรไม้ถึงที่เลยน้องเอ้ยไม่ต้องหายเสียเวลาวันนี้จะรู้จักกับเสือดาวไรจุดแบเบอร์ เออบาร์เบอร์ก็บาร์เบอร์
เต่าช่วยด้วยเต่า
หยุดเลยหน้าจืด อยากเจ็บตัวไงออกไป
ช่วยด้วยเต่า
หยุดเลยนี่ชาอยู่เฉย